ค้าขายอยู่แนะนำเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสีเขียวค่ะ เพราะสีเขียวจะหมายถึงความเจริญงอกงามและความอุดมสมบูรณ์ เราค้าขายอยู่เราก็อยากให้กิจการที่เราทำมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองใช่ไหมคะ แนะนำค่ะเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสีเขียวนะคะ ซึ่งก็จะมีคนที่เกิดวันจันทร์ วันพุธไม่ว่าพุธกลางวันหรือกลางคืน วันพฤหัสวันศุกร์และคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ที่ใช้กระเป๋าสตางค์ใบสีเขียวได้ นอกจากจะเป็นสีที่เป็นมงคลตามศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้วนะคะ ด้านในของกระเป๋าสตางค์ทุกใบ พินจะมีพุทธคุณของยันเศรษฐีค่ะ ยันเศรษฐีนี้จะเป็นยันล้านนาโบราณที่อยู่ในปั๊บสาอายุหลายร้อยปีนะคะ ซึ่งยันนี้นะคะ สมัยก่อนเขาเรียกว่ายันค้าขายนะคะ เป็นยันที่เด่นในเรื่องของการเงินโชคลาภและณเมตตา ณเมตตาเหมือนใบเบิกทางของทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มีคนมาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคูณค้าขายก็ง่ายๆคล่องๆนะคะ นอกจากจะมียันคาถานะคะที่เสริมในเรื่องของการค้าขายโชคลาภแล้วนะคะ จะมียันพลังตัวเลข 4289 4289 เป็นยันพลังตัวเลขที่เสริมในเรื่องของณเมตตานะคะ ซึ่งชุดคุณเลขนี้นะคะ เป็นชุดคุณเลขเมตตามหานิยม นอกจากจะเสริมในเรื่องของณเมตตาการค้าขายแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคจะมีชุดคุณเลข 6395 นะคะ และยันคาถานี้ที่เด่นในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะ และอีกหนึ่งความเป็นมงคลค่ะที่พินจัดในกระเป๋าสตางค์นี้นะคะ นั่นก็คือยันนำโชค ใครที่มีปัญหานะคะ กิจการร้านค้าที่เราทำอยู่ตั้งอยู่ในที่ที่ไม่เป็นมงคลนะคะ เรามีปัญหาเรื่องพื้นดวงหรือมีปัญหาเรื่องพลังงานด้านลบ เบอร์โทรศัพท์ไม่เป็นมงคล หรือว่าที่ผ่านมาชีวิตดูติดติดขัดขัดไม่รู้เพราะสาเหตุอะไรนะคะ พินจัดยันนำโชคให้ในกระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะ ครบจบในใบเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาท่องคาถา ไม่ต้องหาของมงคลใส่ในกระเป๋าสตางค์อีกเลยก็ได้นะคะ เพราะมีให้ครบจบในใบเดียว ใครที่ค้าขายอยู่นะคะ พินแนะนำเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสีเขียว มีทั้งใบยาวและกระเป๋าสตางค์ใบสั้นค่ะ